สวัสดีนี่คือรายการ Look Studio TV นะครับวันนี้เราจะมาแข่งรถ รีวิวภารกิจแข่งรถกากากันเกลียนนะครับรับประสาน ฮัลโหลแม่อะไรแม่ อ๋อตังยืมแม่ไปเหรอ ยังไม่คืนเลย เหลือ2 ล้านจะหาได้แค่นี้นะแม่แค่นี้นะ โอเค แม่งสีแดงไม่ชอบเลยอะ เดี๋ยวแม่ง ไปอย่างรวดเร็วนะครับโอ้ยาระไนกะ โอ้ยาระไนกะ ยาระไนกะ ครับจำไว้ครับกฎการแข่งรถครับข้อหนึ่งห้ามขับรถเร็วงั้นจะเป็นอย่างเห็นครับ ภารกิจวูซี่มู โอ้ เฮ้ยมีใครอยู่ไหมวะ มีใครอยู่เลยโอ้เซ็ง โอ้ยาระไนกะ โอ้ยาระไนกะเอากันไปเลยเจ้าห้องน้ำไหนดีล่ะ แถวนี้ห้องน้ำไม่มีตรงนั้นเหรอโอเค ไปกันเลย เฮ้ยนั่นมันตัวภาคสามใช่เหรอมันนั่งทำไมเนี่ย จะดูละ เอารถพวกมึงแต่ละคนอะกากนะเลยซื้อรถกูได้ไหมนี่บัฟฟาโล่นี่มันต้องบัฟฟาโล่ ตกน้ำไปตัวนึงละ จำไว้ ท่องขึ้นใจห้ามขับรถเร็ว เมื่อวานเร่งทีจอดเลยตกน้ำตาย ตรงเนี้ย ช้าก็ได้เดี๋ยวรถคว่ำ เสียว โอเคผ่านช่วงระยะอันตรายไปได้แล้ว จอยไอ้รถแท็กเตอร์บ้าขับรถเร็วสิฟ้า โอ้ยูโรนาริกา โอ้ซอกนี้มันรูตูดเลย อย่าเล่นมุกเบะเล่นนี้ละช่วงนี้เล่นมุกเบะบ่อย สายเบะกินหัว อ๋อยารานาริกา บอกมึงอย่าเล่นมุกยารานาริกา แวะชนกรีสักนิดผิดไหมเนี่ย โอ้ยยารานาริการถกูพังแล้ว ปิดสิฟะปิด ไอ้ เสียว พวกมึง กูจะไปไงวะ กูไม่ขึ้นเด็ดขาดเมื่อวานขึ้นแล้วโอ้โหลงไม่ได้ ต้องเริ่มภารกิจใหม่ รถตูจะพัง ไอ้บ้านก็ตามมาแล้ว แหกกฎหน่อยว่าเห็นเป็นไรเลยเนาะ พอกฎบางข้อมีไว้แหก ให้เครดิตนะซอมบี้แลนด์นะเรื่องซอมบี้แลนด์เฮ้ยรู้เขาแข่งรถอะรู้ไหมเนี่ยว่าขับรถฟูลแลกเนี่ยฟูลแลกเข้าใจไหมเนี่ยรถโบราณนั่นเนี่ย โอ้ย ครับจะถึงแล้วครับโอ้ยาราไนกา โอ้ยาราไนกาใจมันสั่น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 เมื่อเห็นเธอเมื่อเธอเดินมาหน้าห้องนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮงเบะอ้า เกือบไป โอ้โหโอ้โห มีตัวอะไรตามมาไม่ช้าก็ได้ โย่ตำรวจ จะบีบแต่เพื่อ ไกลไหมฟะ จะบีบแต่หา โอ้ยอะไรกัน ถึงแล้วไฟ เล็งได้เล็งไป จอย โอ้ ดีรถไฟไม่ไหม้นะเนี่ย รถไฟไหม้จบเหตุ เส้นชัย ตรงนี้เสียวเสียวรถคว่ำ ช้า อ๋อเยอะอะไรก็อุ้ย5,000ก่อนมาก็แกล้งไอ้เหี้ยพวกข้างหลังเลย อ้าวเฮ้ย อันแช่นั่นเลย ยังไม่ทันได้แกล้งใครเลยเอ้ยเอารถกูมานะ หลังจากจบภารกิจนะผมได้ข่าวว่าแถวนี้มีเกียร์สันนะไปหามันหน่อยก็ดี ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ เห็นเขาบอกต้องลงมอดเอ็กไลท์แต่อีกคนนึงบอกไม่ต้องลง ไงกันแน่ไปดูกันเถอะ มาจะไม่มีไส้แตก ผมให้ไปเก็บเลือดตรงเนี้ย เนี่ยเก็บแล้วเจสันจะออกมาตอนดึกๆนะ มีเหี้ยอะไรล่ะ ไหนเหี้ยไหนไอ้สัตว์อยู่ไหน ออกมาดิ ทุบมาเนี่ยฮะออกมาอะไรวะ เจอหลอกแล้วกู